สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิพามากินข้าวพี่น้องมื้อนี้ได้ก้อยขมพี่น้องก้อยขม ผุ่นพี่น้องตาแซ่บบ่ แม่แซ่บสาวอุบลเด้อก้อยเอง นึ่งข้าวพร้อมพี่น้องพุ่นข้าวนึ่งเอง เอาข้าวข้าง ขากล่องมันมันสูง จกมาไว้นี่แหละพี่น้อง จกออกจากกล่องมามาพี่น้องมา แซ่บๆสาวอุบลค่ะพี่น้อง อืมมามาพี่น้องมา แซ่บๆโลดมื้อนี้ คำใหญ่ๆโผล่ๆ พุ่นน่ะพี่น้อง อืม อืม บัดขึ้นกลับพี่น้อง แล้วหยอดหยอดตูม หยอดตูมมาเล่น กับแตง มื้อนี้บ่ได้ผักหลายอย่าง อืมแซ่บนะพี่น้อง หยอดตูมกับอ่อนๆอยู่กับแตง อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อ่อนดีอยู่ หยอดตูมมาเล่น ตูมบาเล่นหรือว่า หยอดกอกอะไรพี่น้อง อืม จะแซ่บแฮง อืม อืม บอกบ่ได้พี่น้องเต็มปาก กินแซ่บคัก อืม สุดเลยพี่น้อง สุดเท่านั้น แซ่บคัก บอกหลายพี่น้อง บ่มีเครื่องในเด้อ บ่มีแนวแก้พร้อม สาวอุบลบ่มักเครื่องใน แล้วบ่เอาเครื่องในเอาแต่เนื้อล้วนๆ อืม เอาแต่เนื้อล้วนๆ แล้วก็อืม ไม่ได้ใส่เลือดมัน มันไม่เลือดก้อยแห้งๆเลยพี่น้อง เนื้องามแห้ง ผักอัน ผักว่าพริก ลูกโดดพริกเหรอ เอามาบ่เอามาพี่น้อง เพราะว่าใส่พริกแห้งหลายเผ็ดละ ลูกโดดบ่กัด อันจะก้อยเองมันแซ่บหรอก มันแซ่บอย่างนั้นมันจะกินตามใจปากเฮาพี่น้อง อืม แซ่บสุดยอด แซ่บแห้ง ข้าวก็นึ่งเองบัด มานึ่งเองนะแซ่บคัก อืม คักขนาด อืม โอ้ยลืมพี่น้อง มันจะลืมแบบลืมต้ม มีต้มเพิ่ม คุณจ้ะ ต้มเครื่องในต้มเนื้อหน่อย อืม เอาไปข้างล่างเอาไปลืมมัน แต่อยากหัว แต่มันบ่ฮ้อนนะพี่น้อง อืม ต้มก็แซ่บ อืม เอาต้มบ่โดนหยาบ หยาบเนาะ อืม หยาบเพิ่นน่ะ อืม แซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้อง อืม มามาพี่น้องมา แซ่บๆมาแล้วบน อืม สดอร่อยไปยังอ่ะ อืมพี่น้อง ฮะ เพื่อพี่เพื่อนน้องทำเนาะ อืม อืม แซ่บ ลองน้ำเจ้าบ่ายกันพี่น้อง โอ้ แซ่บขนาดพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บคัก แซ่บสุดยอด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่แล้วพี่น้องค่ะ มันสิยาวแห้งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวอุบลจะไปกินต่ออยู่วันเสาร์เด้ ยังต่างหลาย อย่าคลิปมันยาวพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะนะพี่น้องเนาะ มักอะไรถึงใจกระแทให้สาวอุบลคนมักม่วนเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เผ็ดแห้งพี่น้องใส่พริกไหล ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า